คุณแม่วัยใส เด็กผีอาฆาต เรื่องราวความอาฆาตและเรื่องราวสุดสยองของเด็กผีที่ต้องตายไปก่อนที่จะได้เกิดขึ้นมา เป็นเรื่องเล่าที่เราเรานั้นได้ฟังกันมาอย่างช้านาน หลายต่อหลายเรื่องราวนั้นก็ชักนำให้ชีวิตผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวนี้หรือการทำแท้งนั้น เกิดความวิบัติล่มจม หรือไม่ก็อาจจะนำพาโชคชะตาแห่งความตายให้มาสู่คนเหล่านั้น ยิ่งสำหรับเด็กๆวัยรุ่นที่รักสนุกด้วยแล้วนั้น วัยรุ่นที่ทำเรื่องอะไรแบบไม่ยั้งคิดและไม่คิดถึงอนาคต เรื่องราวที่จะตามมานั้นย่อมมีแต่หายนะที่จะเกิดขึ้น เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเค้ก ในตอนที่เค้กนั้นเรียนจบชั้นม หก เธอได้มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพพร้อมเพื่อนสนิทอีกหนึ่งคนชื่อว่าเอ จุดมุ่งหมายของพวกเธอทั้งสองคนนั้น ก็คือการมาสอบตรงเข้ามหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง โดยที่ทั้งคู่นั้นได้มาขอพักอาศัยอยู่กับพี่สาวของเค้กที่มีชื่อว่าปัง ปังนั้นอายุมากกว่าเค้กหนึ่งปี ในตอนนี้ปังก็ได้เรียนที่มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งนั้น และเธอเองก็ได้เช่าหอพักอยู่ไม่ห่างจากมหาวิทยาลัยมาก หลังจากที่เค้กและเอเข้ามาถึงกรุงเทพก่อนที่พวกเธอนั้นจะไปหาปังพี่สาวของเค้กที่หอพักของเธอ พวกเธอก็ได้แวะถ่ายรูปเซลฟี่กันที่สวนสาธารณะที่อยู่ไม่ห่างจากหอพักของปังมากนัก ในขณะที่ทั้งคู่กำลังนั่งคุยกันในสวนสาธารณะแห่งนั้น เค้กก็ได้สังเกตเห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง เธอใส่ชุดสีแดง เด็กผู้หญิงคนนั้นนั่งก้มหน้าอยู่ไม่ห่างจากพวกของเค้กมากนัก เด็กคนนี้นั้นนั่งนิ่งมากจนแปลกกว่าปกติ เค้กนั้นจึงได้บอกเอให้ลองหันไปมองเด็กคนนี้ดู แต่เมื่อเอนั้นได้หันไปมอง เธอกลับบอกกับเค้กว่าไม่เห็นจะมีเด็กที่ไหนเลย ซ้ำเอยังหาว่าเค้กนั้นแกล้งอำเธอเรื่องผีอีกต่างหาก ซึ่งในขณะที่เอพูดอยู่นั้น เค้กเองก็ยังมองเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นอยู่เลย ในตอนนั้นเค้กเริ่มเกิดความรู้สึกกลัวขึ้นมาในใจ เด็กคนนี้ต้องไม่ใช่เด็กธรรมดาแน่นอน เค้กเลยรีบชวนเอให้ออกจากจุดนั้นโดยเร็ว และรีบพาไปหาพี่สาวของเค้กที่หอพัก ในตอนที่มาถึงหอพักของปังผู้เป็นพี่สาวของเค้กนั้น เค้กและเพื่อนของเธอก็ได้พากันนั่งพักผ่อนก่อน ในตอนนั้นเอง ปังพี่สาวของเค้กได้เอาขนมและน้ำผลไม้มารับรองทั้งสองคน แต่มันก็ทำให้เค้กและเอนั้นต้องรู้สึกแปลกใจ เพราะขนมเค้กและน้ำที่เอามาเสิร์ฟนั้น มันมีทั้งหมดสามชุด เค้กเห็นแบบนั้นก็เลยเอ่ยถามพี่สาวของตัวเองออกไปว่า อีแก้วนี้ของใคร ปังพี่สาวของเค้กนั้นก็ทำง่างงๆก่อนที่จะตอบกลับมาว่า เอ้า ก็ให้เด็กผู้หญิงชุดแดงๆที่มาด้วยไง น้องสาวของเอไม่ใช่เหรอ ทั้งเค้กและเอถึงกับหน้าถอดสี เพราะจากลักษณะที่ปังนั้นได้กล่าวออกมา มันตรงกับเด็กที่เค้กเจอที่สวนสาธารณะเลย ทั้งเค้กและเอนั้นก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ปังฟัง เรื่องที่เค้กนั้นได้พบเจอเด็กผู้หญิงชุดแดงคนหนึ่งที่สวนสาธารณะแห่งนั้น ซึ่งเด็กชุดแดงคนนี้นั้นอาจจะตามพวกเธอมาถึงที่หอพักนี้ด้วยก็ได้ ในตอนที่เล่าเรื่องอยู่นั้น เค้กก็แอบสังเกตเห็นท่าทีผิดปกติของพี่สาว ปังมีท่าทีที่เหม่อลอยในขณะที่ฟังเรื่องราวทั้งหมด ราวกับว่าปังนั้นรู้เรื่องอะไรบางอย่าง หลังจากที่คุยเรื่องนี้เสร็จแล้วนั้น ทั้งสามคนก็ได้แยกย้ายกันไปทำธุระส่วนตัว ก่อนจะกลับมารวมตัวกันเพื่อดูทีวีอีกครั้ง ในตอนนี้เหมือนกับว่าทุกคนนั้นได้ลืมเรื่องราวของเด็กผู้หญิงชุดแดงคนนี้ไปแล้ว หลังจากที่ทุกคนแยกย้ายกันไปนอนแล้วนั้น ในกลางดึกคืนนั้น เค้กเธอรู้สึกใจสั่นผิดปกติจนทำให้เธอนั้นต้องตื่นขึ้นมากลางดึก ซึ่งในตอนนั้นเป็นเวลาตีสองแล้ว ตอนที่เค้กลุกขึ้นมา เอนั้นก็ยังนอนหลับสนิทอยู่ เค้กนั้นไม่เห็นพี่สาวของเธอนอนอยู่ด้วย ด้วยความเป็นห่วงและเห็นไฟห้องน้ำที่เปิดอยู่ เธอจึงค่อยๆเดินไปที่ห้องน้ำ ในตอนที่เดินไปนั้น หัวใจของเค้กก็เต้นสั่นระรัวไม่เป็นจังหวะ ราวกับว่าเป็นสัญญาณเตือนบางอย่างว่าน่าจะเกิดเรื่องอะไรที่มันร้ายแรงขึ้นแล้ว เค้กค่อยๆย่างก้าวไปที่ห้องน้ำที่เปิดประตูอ้าเอาไว้อยู่ เมื่อเดินเข้าไปในห้องน้ำ เค้กก็ต้องตกใจแทบเป็นลม เพราะในอ่างอาบน้ำนั้นมีร่างของปังพี่สาวของเธอนอนอยู่ โดยที่ข้อมือของเธอนั้นมีรอยมีดกรีดเลือดสีแดงไหลอาบไปทั่ว จนน้ำในอ่างนั้นได้กลายเป็นสีแดงฉาน เค้กรีบถลาตัวเข้าไปกอดร่างของพี่สาวและยกตัวขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือ แต่ในขณะเดียวกันนั้นเอง เธอก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่อยู่ทางด้านหลังของพี่สาว สิ่งนั้นมันเป็นภาพที่น่ากลัวและสยดสยองเป็นอย่างมาก จนทำให้เค้กนั้นต้องร้องกรี๊ดออกมา ก่อนที่จะผงะตัวถอยออกมา สิ่งที่เห็นก็คือร่างของเด็กผู้หญิงในชุดสีแดงกำลังกอดตัวพี่สาวของเธอไว้อยู่ เค้กกรี๊ดออกมาเสียงดัง จนเอนั้นได้ยินและตื่นขึ้นมา เอรีบวิ่งมาที่ห้องน้ำในทันที ก่อนที่เธอนั้นจะมาเห็นภาพอันน่ากลัวอยู่เบื้องหน้า แน่นอนว่าเอในตอนนี้นั้นมองไม่เห็นร่างของเด็กหญิงในชุดแดง เอรีบพาเค้กออกมาจากห้องในทันที ก่อนที่พวกเธอทั้งสองนั้นจะโทรเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งรอไม่นานตำรวจและเจ้าหน้าที่มูลนิธิก็มาถึงที่หอพักแห่งนี้ ในตอนนั้นพี่สาวของเค้กได้เสียชีวิตไปก่อนแล้ว ซึ่งก็น่าจะเสียชีวิตก่อนที่เค้กจะมาเจอเลยด้วยซ้ำไป เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำร่างปังพี่สาวของเค้กออกจากห้องไปส่งเพื่อตรวจชันสูตรศพ และจากการตรวจสอบห้องนั้นก็ได้พบจดหมายลาตายของปัง เนื้อความในจดหมายนั้นได้บอกเล่าถึงเรื่องราวที่เฉลยปมทั้งหมด ปังได้สารภาพออกมาตอนที่เธอนั้นเรียนใกล้จบม หก เธอนั้นได้ตั้งท้องกับแฟนหนุ่มของเธอเป็นเวลาสี่เดือนแล้ว ในตอนนั้นเธอได้ใช้ข้ออ้างมาหาที่เรียนเพื่อมาทำแท้งที่กรุงเทพโดยการกินยาขับออกมา โดยเหตุการณ์นั้นก็เกิดขึ้นที่ห้องแห่งนี้ หลังจากที่ขับเด็กออกมาแล้วนั้น ปังก็ได้แอบเอาซากลูกน้อยของเธอห่อด้วยชุดสีแดงและได้เอาไปทิ้งที่สวนสาธารณะใกล้กับหอพักแห่งนี้ ซึ่งมีข่าวพบศพเด็กคนนี้เมื่อปีที่แล้ว ซึ่งเป็นข่าวใหญ่โตมากเลยทีเดียว เค้กเองก็เพิ่งรู้ว่าเด็กคนนั้นก็คือหลานของตัวเอง ในตอนนี้เค้กเข้าใจแล้วว่าทำไมเด็กคนนั้นถึงได้ติดตามเธอมา ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะเด็กคนนี้นั้นอาจจะคิดว่าเค้กเป็นแม่ของเธอ หรืออาจจะเพราะว่าเค้กนั้นหน้าตาคล้ายๆกับพี่สาวทำให้เด็กคนนี้นั้นติดตามเธอมา แต่พอเด็กที่ติดตามเค้กมานั้นได้พบเจอกับพี่สาวของเธอนั่นก็คือปัง เลยทำให้เด็กคนนั้นจำได้ว่าปังนั้นก็คือแม่ของเธอนั่นเอง และเรื่องที่เกิดขึ้นนี้นั้นก็อาจเป็นไปได้ว่า ปังพี่สาวของเค้กนั้นมีปมในใจเรื่องลูกอยู่แล้วโดยความรู้สึกผิดต่อลูกเธอจึงได้ฆ่าตัวตายตามลูกไป เรื่องนี้นั้นสร้างความเสียใจให้กับเค้กเป็นอย่างมากนอกจากจะได้รู้เรื่องหลานสาวที่ไม่ได้เกิดมาของเธอแล้วนั้นเธอยังต้องมาสูญเสียพี่สาวของเธอไปอีกคนด้วย ในบางครั้งเค้กก็คิดว่าการตายของพี่สาวเธอนั้นอาจจะเกิดจากดวงวิญญาณของเด็กน้อยที่ไม่ได้เกิดลืมตาขึ้นมาบนโลกนี้นั้นมาทวงแค้นก็เป็นได้